อย่างไร
ชั้นสอง
นะครับ ก็คิดว่าคงจะรับทราบได้ในเร็วๆวันนี้ครับ
ว่าไงครับ
เออแบบที่ผมเรียนนะครับต้องต้องแยกแยะให้ได้ว่าแล้วก็ จริงๆก็สะสมมาหลายนัดพอสมควรตั้งแต่นัดที่แล้วที่ไปแข่งที่ ผมเองเนี่ยก็ก็ก็ เออ พอแฟนบอลจะรับไม่ได้นะครับในส่วนนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาจนได้ว่าเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ หลังจากการแข่งขันเสร็จที่แฟนบอล สี่พัน คนเนี่ย จนสุดท้ายก็เอาไม่อยู่อะครับ
ท่านนายกตอนนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วครับ
เขา แจ้งความหรือไม่อย่างไร นะครับ แต่เข้าใจว่าอย่างนี้ มันก็น่าจะต้องเป็นรายบุคคลหรืออะไรที่ที่เขา
ทางสโมสรเตรียมตั้งรับเรื่องนี้ไว้อย่างไรคะ
ผมเข้าใจว่าในส่วนของการห้ามไม่อะไรอย่างไรนั้นนี่ยังไม่ทราบนะครับก็ต้องดูมติของกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันก็อีกทีนึง สมุทรสาครแข่งกับ ครูเข้าไปในสนามเหมือนกันแล้วก็ได้ ล็อกรถผู้ตัดสินไว้แล้วก็บังคับให้ผู้ตัดสิน เออผมเข้าใจว่าในส่วนนี้ ทาง สมาคมก็เขาก็ตรงต้อง สอบสวนของเขาไปตามกระบวนการนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าสื่อที่ออกไปมันก็สะท้อนอยู่พอสมควรแล้วเราคงคงจะไม่ต้องร้องเรียนแล้วมั้ง นะครับ ก็เท่าที่ฟังก็ ไม่อยากจะเล่นต่อ ต้องขอร้องให้เล่นให้จบแมตช์นะครับ เพราะว่าโดย ครูเข้าไปในสนามเหมือนกันแล้วก็ได้ ล็อกรถผู้ตัดสินไว้แล้วก็บังคับให้ผู้ตัดสินทั้งหมด หกสิบห้า นายซึ่งทุกนัดที่ สตูลยูไนเต็ดจัดการแข่งขันในนัดเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเราก็ดูแลรักษาความปลอดภัย ด้วยมาตรฐานลักษณะนี้มาตลอดนะครับแล้วทุกนัดก็ เอ่อเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับแต่นัดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ ที่ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดความรุนแรงขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของสโมสรเองนะครับก็ต้องยอมรับว่าผิดพลาดนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ผมเข้าใจว่า ทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็ต้องมีมาตรการ ที่จะลงโทษสโมสรสตูลยูไนเต็ดนะครับซึ่ง ตัวผมเองและสตาฟนะครับ คิดว่า เราเองนะครับก็คงจะ ต้องยอมรับสภาพนะครับที่จะถูกลงโทษตามกฎกติกาที่ที่เขากำหนดไว้ นะครับซึ่ง ตรงนี้แก้ตัวไม่ได้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นเป็นความผิดพลาดของฝ่ายจัดการแข่งขัน นะครับก็ต้องเรียน ขอโทษ ทั้งสมาคมนะครับทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็ พี่น้องชาวสตูลด้วยนะครับที่เกิดเหตุการณ์ที่ ไม่พึงประสงค์นี้เกิดขึ้นครับต้องขอกราบขอโทษทุกท่านด้วยครับครับ